บอกเลยนะคะว่าที่นอนเนี้ยนุ่มสบายมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาน่ามีของจะมาอวดค่ะฮาน่าได้ของมาใหม่นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีการเชื่อถือมายาวนานนะคะ เป็นแบรนด์ที่มีการผลิตมายาวนานเป็น10 ปีเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ที่นอนนะคะ เป็นแบรนด์ของ Lotus นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Woodfield นะคะ ซึ่งจะบอกว่าที่นอนของเขาเนี่ยยังมีสารยับยั้งไรฝุ่นและยังช่วยถนอมผิวกายเราอีกด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าที่นอนเนี่ยนุ่มสบายมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่นอนรุ่นนี้เนี่ยเป็นสปริงอัจฉริยะค่ะ ปรับสมดุลแรงกดทับได้อย่างลงตัว นุ่มแน่น แก้ปัญหาปวดหลังได้อย่างตรงจุดเลยค่ะ บอกเลยว่าเลิฟมากๆเลยค่ะ